เป็นภาษาเฉพาะของเพิ่นเนาะบ่าวจันก็บ่ฮู้เนาะบ่เข้าใจ ก็ได้เป็นบางคำเนาะสร้างครอบครัวแล้วนะ ทางไว้สำหรับให้ไก่ไข่เนาะทุกคน หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะทุกคนเนาะมีข้าวมีน้ำเนาะ สังเกตเลี้ยงเลี้ยงไว้ใช้ใน อ่าอย่างที่ดังที่เราฮู้เนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะตอนนี้บ่าวจันก็ยังอยู่ที่บ้านปะเสียคือเก่าเนาะแต่บ่าวจันก็ อ่ามาอีกในโซนหนึงเนาะทุกคนเนาะไปเบิ่ง อ่า ชาวบ้านเนาะเขาเจ้านั่งหรือว่าเขาเจ้ากำลังเฮ็ดหยังกำลัง เฮ็ดแนวใดกินอยู่แนวใดหรือว่าใช้ชีวิตแนวใดเนาะทุกคนเนาะ ไปไปติดตามรับชมนำกัน นี่ก็เป็นทาง เมียบ่าวตุกเนาะทางส่อง น้อยสาวตะโอ้ยเนาะ กำลังเอาขนมมาให้เด็กน้อยเนาะทุกคนเนาะ
มื้อหน้าอีกเด้อเออมื้อหน้าสิมาแจก
นี่เราดูไหนเรากำเป้าอันน่ะ
เออ
อ่า
เออสิเอาเครื่องเปล่ามาให้เด้อ
เออเราเครื่องชัวนี่นี่ให้ชัวละชัวละ
เออ เออ
ต่อยตาแล้วให้
เออ
ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนที่ว่ามาให้
เต้ย
เด็กน้อยเขาเจ้าได้
ให้นี่เอา
ได้กินเนาะได้กินขนมเนาะทุกคนเนาะก็
เออ
ส่วนหลายเขาเจ้าก็จะ
กูตะเบินตะไทยตะเบินตะเนีย
บ่ค่อยมี
นี่นี่
เงินซื้อเนาะ
กูมานำจึง จึงยานะ
ให้นี่นี่ตาไทยจะอ่าไทย
โดย ปอปอใน
นี่ก็เป็นภาษา
ปอบินนะลา
ท้องที่เนาะ
ปะเจือประจงโลจาตะเบินตะนาตะเบินตะ
ภาษาพื้นที่ของเพิ่น
ไปที่บ้านบ้านกี้มันตัด
ใจ
ต้องให้ตุนตาเนี่ยตาเนี่ยไทยแล้วโอ้ตาหน้าตาเนี่ยเจ็ดต่อชาย
กูกะตะเบินตะตะเบินนานันตะเปือ
ไม่มันตัดบ้างไม่ตัดไอ้เนี่ย ไม่ไม่บ้างตาไทยไอ้เนี่ย
ใช่ บ้านเรานาลายจ้ะ
อ๋อเลยบ้านให้เอาบังอ๋อชวนตุ้นโจ้ให้อ๋ออ๋อจ้า
เขาขาย โลละแสน
เบิ้ลเบียร์บังอะไรบัง
เป็นภาษาเฉพาะของเพิ่นเนาะบ่จันก็
รังเอา บังเขาเอา
บ่ฮู้เนาะบ่เข้าใจ
ชั่วเบิ้ลเนี่ย
ก็ได้เป็นบางคำเนาะน้อยๆ
ชั่วเบิ้ลตะบังจิ
สองสามคำทุกคนนะก็
เนี่ยติดตาป่าเมียอันอ้อจ้า
ศึกษาเรียนรู้ไปเนาะทุกคน ทางเขาเจ้ากำลังเกลือสัตว์เลี้ยงเนาะทุกคนนะ <laughs> มีแซวอีก จะไล่ จะไล่หมูใหญ่เอาเนาะเพื่อจะเกลือหมูน้อยนะทุกคนเพราะว่ามัน ญาติกินว่าซั่นซะหมูน้อยกินบ่ทัน
อ้าวได้บัวเลย
นะ สร้างครอบครัวแล้วนะ
ใช่เรือนเจ้า ใหญ่เนาะเรือนบัวเจ้าบอก มาเฮือนแม่ แม่เจ้า
เออ
ใช่เรือนบัวเจ้า อยู่บ้านสลา อ้าวเจ้ามาอยู่ มาเฮือนแม่
ตอนแรกละเมื่อบ่ เออ ตอนแรกละเมื่อ ทางเอ่ยเพิ่นถามก็สร้างครอบครัวแล้วเนาะสาวเมื่อกี้นี่เนาะสร้างครอบครัวแล้วเพิ่นมาเฮือนแม่เนาะน่าจะมาเยี่ยมมายามเนาะตอนแรกเพิ่นก็จะ กลับเมื่อบ้านสามีเนาะหรือบ้านผัว นี่ก็จะเป็นเอ่อเฮือนไก่หรือว่าคอกไก่เนาะทุกคนเนาะ ชื่อว่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาไว้เพื่อจะให้ ไก่เนี่ยได้อยู่ได้เซาเนาะก็เป็นกระต๊อบหลังน้อยๆเนาะก็จะมี หังไข่ หังไว้สำหรับให้ไก่ไข่เนาะทุกคน ตัวนี้ก็ถือว่าเบาะแล้วเนาะนี่เราสังเกตได้จาก กราบกาบไข่เนาะเปลือกไข่ ที่ว่าเป็นหนังออกมาแล้วถือว่าเบาะแล้วเนาะ นี่อันนี้ก็จะเอ่อเอาคุ เอาคุเก่าที่ว่าบ่ได้ใช้เนาะคุแตะที่ว่าบ่ได้ใช้แล้วเอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะทุกคน มาข้างนี้ก็จะมีอีกเนาะ ก็ส่วนหลายเพิ่นก็จะยึดถือชีวิตดั้งเดิมก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงหมา เลี้ยงหมาเนาะทุกคนเนาะเป็น บอกง่ายๆก็ คืออ่า เลี้ยง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืช ตามธรรมชาติตามวิถีชีวิตแบบธรรมชาติเนาะทุกคน สิ่งหนึ่งเนาะที่บ่าวจันสังเกตได้ก็คือ ความดุมั่นขยันเพียรของเขาเจ้าเนาะของชาวบ้านบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยไล่จนไปถึงผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเนาะ ที่ว่าเขามีความดุมั่นอ่ากลางเว้นตื่นเช้ามาก็พากันออกไร่ออกนาเนาะทุกคนเนาะ ค่ำมาก็จะกลับมาพร้อมด้วยอาหารการกินหรือว่าแนวกินที่เจ้าหามาเนาะด้วยการไปซ่อนด้วยการใส่เบ็ด ใส่หมองเอียงก็แล้วแต่เนาะ เจ้าจะมีอาหาร กลับมาก็หากินจากธรรมชาติเนาะทุกคน และก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเห็น อ่าสัตว์เลี้ยงของเขาเจ้าเนาะก็จะสังเกตเห็นยามแลงๆมาก็จะได้ยินเสียง กะโหลงงัวกะโหลงควายเนาะดัง โป้งเป้งโป้งเป้งเนาะก็เป็น อ่าภาพบรรยากาศแล้วก็เป็น เป็นความรู้สึกที่ว่าย้อนไปใน สมัยก่อนเนาะ ก็ ค่อนข้างจะหาชมได้ยากเนาะวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ก็ สิว่าดั้งเดิมแท้ก็บ่แท้เนาะก็จะมีผสมผสานกับยุคใหม่สมัยใหม่ก็ยังมีไฟฟ้าหยังก็เข้ามาแล้วเนาะ แต่ว่าการใช้ชีวิตของเขาเจ้าก็ยังแบบคงแบบ แบบดั้งเดิมเนาะเป็นส่วนหลายก็คืออ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หากินตามธรรมชาติเนาะทุกคน โอ้อันนี้เป็นเฮือนเนาะทุกคนเนาะแต่ว่า เอ่อทาสีเนาะ ทาสียังงามเลยทุกคน จะเป็นเฮือนห้อง ห้องน้อยเนาะหลังน้อยเนาะตัวนี้เนาะ เออถือว่าประยุกต์ใช้เนาะ ทาสีอ่ามีความงดงามเนาะทุกคนเนาะ นี่แหล้วเนาะทุกคนตกแรงมาก็จะเห็นงัวเขาเจ้า เอ่อหลั่งไหลกันเข้ามาผูกเข้ามาแล่งไว้ในคอกเนาะทุกคน หลังจากไป กินอาหารเนาะหาอาหารมาก็ตกแรงมาก็จะ เอ่อเข้ามาผูกมาแล่งไว้เนาะ นี่ทุกคนนี่บ่าวจันมา <laughs> ถามแม่ใหญ่เพิ่นว่าแม่ใหญ่เพิ่นเอ่อค่อนข้างจะบ่เข้าใจภาษา ลาวเนาะหรือว่าภาษากลางเนาะทุกคนเนาะ อ่าทางน้องสาวเพิ่นก็เข้าใจอยู่แต่ว่าเพิ่นมีความอายเนาะ เฮ็ดหยังนะนึ่งข้าวบ่ เจ้านึ่งข้าวบ่
Up abang, abang.
อาบักเออ อ่ะทุกคนอยู่เทิงกันเนาะ เบิ่งได้บ่ ลูกเบิ่งได้บ่ ยังเบิ่งได้เนาะ นี่ทุกคน ตกแรงมาเพิ่นก็จะเอ่อ หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะทุกคนเนาะนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ ก็เพิ่นก็ค่อนข้างจะสื่อสารกันยากเนาะภาษาเนาะก็เว้าจันก็อยากสอบถามอยู่เนาะก็ฮู้เป็นบางคนเป็นบางเฮือนเนาะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเลาะไปต่อ นี่ก็เป็นเอ่ออุปกรณ์อ่า ถักผ้าหยิบซิ่นของเขาเจ้าเนาะ อ่าบ้านบ้านบ่าวจันเอิ้นว่ากี้เนาะทุกคนเนาะนี่ จะมีรูปร่างลักษณะเป็นโครงสร้างสี่เหลี่ยมเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะเฮ็ดจะมีขบวนการของมันเนาะที่ว่าจะเฮ็ดจะตักจะทักเทื่อละเส้นเนาะทุกคนเนาะจะเติมเติมฝ้ายเข้าไปเทื่อละเส้นเทื่อละเส้นเพื่อจะได้เอ่อสิ้นผืนหนึ่งหรือว่าแพรผืนหนึ่งนี่บ่แม่นง่ายเนาะบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะทุกคน ทางด้านนี้ก็จะมีอยู่สองอีกสองอันเนาะนะเดี๋ยวบ่จัดย่างไปเบิ่งเนาะโอ้อันนี้ อันนี้ทางทางบ้านบ่าวจันจะเอิ้นว่ากระสวยเนาะทุกคนเนาะมันรูปทรงคือเฮือนี่เนาะกระสวยเอาไว้อ่าใส่ได้เนาะใส่ได้อยู่นี่แล้วก็อ่าจะสอดสอดจากเบื้องนี้เนาะสอดไปสอดไปเบื้องนั้นเนาะแล้วก็สลับสลับฝ้ายเนาะจะมีขบวนการเนาะสลับฝ้ายแล้วก็สอดกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเนาะทุกคนแล้วก็จะได้อ่าผืนผ้าผืนแพรงามๆในนี้เนาะแต่วิธีเฮ็ดลายนี่ก็จะได้ลงรายละเอียดเนาะบ่าวจันก็อ่าบ่ฮู้วิธีคือกันเนาะที่ว่าเฮ็ดให้มันเป็นลายงามๆแบบนี้เนาะนี่ก็เป็นเอ่อภูมิปัญญาของชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งทุกคนนี่ทุกคนเป็นเครื่องมือใช้สอยของเขาเจ้าเนาะนี่เป็นหมังน้ำเต้าเนาะทุกคนนี่จะเอ่อเอาไว้ใส่น้ำหรือว่าใส่ใส่น้ำเลยเนาะหลักๆจะเอาไว้ใส่น้ำไปไปให้ไปสวนเนาะทุกคนเนาะก็แทนทดแทนการใส่กระตุกน้ำเนาะเพราะว่าค่อนข้างจะหายากหรือว่าค่อนข้างจะบ่มีเนาะอิงตามการใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมทุกคนเนี่ยประยุกต์ใช้สิ่งอ่าที่มีจากธรรมชาติเนาะทุกคนนี่ทางเพิ่นกำลังถักทอเนาะทุกคนเนาะเพิ่นกำลังถักทอน่าจะเป็นแพรนะทุกคนนะน่าจะเป็นแพรขาวม้านะแพรขาวม้าอาจารย์คิดว่านะทักคู่มือป่ะว่าแม่เฮ็ดคู่มือป่ะเฮ็ดคู่มือเลยโอ้เฮ็ดได้หลายเลยนี่เนาะนี่นี่หลายเติบเลยนี่จักมือเลยนี่โอ้ฮะเออนี่ทุกคนเนาะนี่ทุกคนสังเกตเบิ่งเบิ่งตีนเพิ่นเนาะเวลาเพิ่นสอดฝ้ายไปเส้นหนึ่งแล้วเพิ่นก็จะเปลี่ยนเนาะสลับอ่าสลับเพื่อจะยกได้เนาะนี่ยกได้เนาะทุกคนมันจะเป็นสองเส้นเนาะสองเส้นแล้วก็เวลาเราสอดไปเส้นหนึ่งแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นแล้วก็สอดแล้วก็ยกขึ้นอีกเนาะมันจะสลับกันไปสลับกันมาเนาะนอกจากหมูเห็ดเป็ดไก่แล้วก็ยังมีแบ้เนาะทุกคนเนาะที่เขาเจ้านิยมเลี้ยงไว้เนาะอ่ เลี้ยงเลี้ยงไว้ใช้ใน อ่าชีวิตประจำวันหรือว่าเลี้ยงไว้ขาย ก็มีเนาะทุกคนเนาะ ก็ค่ำมาเขาเจ้าก็จะเอามา อ่าผูกไว้แล่งไว้เนาะทุกคนเนาะ ผู้ทุกคนเขาเจ้ากำลังเฮ็ดหยังทุกคน <laughs> เขาเจ้าหน้าก็จะคล้องงัวเนาะ งัวเขาเจ้าก็จะแล่งไว้ในห่มไม้นะทุกคนเนาะ จะเป็นห่มขามอ่า แล่งไว้ในสถานที่ที่ว่าห่ม อ่ากันฝนกันแดดเนาะทุกคนเนาะกันในระดับหนึ่งเพราะว่า อ่า อิงใส่ว่า ต้นทุนในการเฮ็ดคอกมันก็จะมีต้นทุนหลายมีเงินหลายแต่ว่า อ่าอย่างที่ดังที่เฮาฮู้เนาะอ่าหมู่บ้านเพิ่นก็ยึดถืออ่าอาชีพหรือว่าหากินตามธรรมชาติถ้าว่าเว้าเรื่องเศรษฐกิจก็ยังบ่ ดีปานใดเนาะทุกคนเนาะก็แล้งงัวก็แล้งตามมีตามเกิดเนาะ ไว้ตามธรรมชาติเลย นี่ก็เป็นทางบ่อตุกเพิ่นกำลังอ่าถามนะชาวบ้าน
แล้วค่อยสิ ค่อยค่อยค่อยสิเบรกเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะเบรกจักหน่อยก่อนนะสิเอาช่อง YouTube ให้เขาเจ้าเข้าไปเบิ่งให้ติดตามตัวเขาเจ้าเอง
ทางบ่อตุกเพิ่นก็กำลังอ่าเอา สื่อส่องเนาะให้ น้องๆอ่าเข้าไปค้นหาเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าถ้าเราจะบอกด้วยภาษาเว้านี่อาจจะบ่เข้าใจเนาะ ก็ต้องได้เอาโทรศัพท์อ่าให้เบิ่งเนาะ เอาทุกคนตอนนี้บ่าวจันก็จะได้กลับออกไปแล้วเนาะก็ ถือว่าเป็นอีกอ่าคลิปหนึ่งที่ว่าบ่าวจันได้อ่าเลาะบ้านปาเซียเนาะถือว่าได้เห็นอ่าบรรยากาศอีก ด้านหนึ่งเนาะเห็นหลายๆอย่างหลายๆอันเนาะทุกคนเนาะที่ว่าเป็นแบบดั้งเดิมเป็นแบบโบราณเป็นแบบแบบเก่าเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์เป็นการเรียนรู้ใหม่อีก ครั้งใหม่ของบ่าวจันเนาะที่ว่าได้เดินทางมาที่เมืองนองแขวงสะหวันนะเขตเนาะก็คือ อ่าเดินทางมาหาบ่าวตุ๊กเนาะทุกคนเนาะ ก็เฮาก็ได้เห็นวิธีหลายๆอย่างเนาะทุกคนเนาะแต่บ่าวจันก็จะยังเฮ็ดคลิปอ่าต่อไปเรื่อยๆเนาะก็ฝากทุกคนนี่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวจันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะก็เจอกันคลิปหน้าขอขอบใจ